แบบฝึกอ่านคำที่ออกเสียง อะกึ่งเสียง ถนน อร่อย ฝรั่ง ขนม ฉลาด ตลก ตลาด ตลอด เสมอ สนุก แบบฝึกอ่าน เรื่องสั้นที่ใช้คำที่ออกเสียง อะกึ่งเสียง
แบบฝึกอ่านจากคำศัพท์ ในบทเรียน สระอะกึ่งเสียง ถนนคนเดิน คือ ถนนที่เรามีไว้ให้คนเดิน ไม่ใช่ให้รถวิ่ง ปัจจุบันเราอาจจะเห็นว่า ถนนคนเดิน ได้อนุญาตให้มีร้านค้าเล็กๆ มาขายของ มีของกินเล่น ขนม ผัก ผลไม้ เสื้อผ้า รองเท้า มีคนมาเล่นดนตรีเปิดหมวก มีคนมาขอรับเงินบริจาค มีเกมและกิจกรรมสนุกๆ หลายอย่าง บางครั้งก็มีตลกที่อาจจะทำให้ฝรั่งงงงวยได้ ถนนคนเดิน จริงๆ แล้วก็เหมือนกันกับตลาด บางที่อาจจะเปิดตลอดวัน บางที่อาจจะเปิดตลอดคืน นี่คือวิธีทำเงินอย่างฉลาดของคนไทย